สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับการชุมนุมของพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์หรือว่าเสอ้ายประธานองค์กรพิทักษ์สยามกำลังจะเกิดขึ้นหลายส่วนกำลังจับตามองครับว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนเสื้อแดงที่ประกาศว่าณวันนี้นะฮะยังจะอยู่ในที่ตั้งแต่ถ้าปฏิกิริยาของเสอ้ายมีการขับเคลื่อนหวังจะล้มรัฐบาลหลายคนสงสัยว่าเมื่อถึงเวลานั้นเสื้อแดงจะเคลื่อนไหวหรือไม่และจะเคลื่อนไหวรูปแบบไหนวันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเราจะมาเจาะประเด็นตรงนี้กันก่อนจะถึงดีเดย์เสอ้ายชุมนุมปฏิกิริยาของคนเสื้อแดงจะเอาอย่างไรกับประเทศไทยณวันนี้วันนี้ครับผมจะมาพูดคุยกับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและต้องถือว่าเป็นแกนนำเสื้อแดงคนหนึ่งด้วยคุณชินวัตรหาบุญพาสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะฮะที่ให้เกียรติทางรายการ
ครับ
สรุปแล้วณวันนี้หวั่นไหวไหมฮะว่ารัฐบาลจะอยู่หรือจะไป
อืม ก็ไม่ไม่ได้คิดมากขนาดต้องหวั่นไหวนะครับ
ครับ
เพราะคิดว่า เป้าหมายที่เสอ้ายเขาตั้งประเด็นเขาไว้เนี่ยนะครับก็คือล้มรัฐบาลแช่แข็งประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับก็คิดว่าพี่น้องที่จะมาร่วมชุมนุมนั้นเขาคงจะมีเหตุมีผลพอ
อืม
เขาก็คงจะคิดถึงหลักนี้ว่า มันไม่ได้ดีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
นะครับก็คือเป็นการ เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบประชาธิปไตยให้เป็นไปเป็นระบอบ
อืม
อะไรก็ไม่ทราบนะฮะระบอบแช่แข็ง
อืม เพราะก็ยังไม่มีคำตอบ
นะครับเพราะยังไม่มีคำตอบเหมือนกันคิดว่าพี่น้องที่เขาไม่ใช่เหลืองไม่ใช่แดงเขาอยู่ตรงกลางเนี่ยที่เขาทำมาหากินเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
เขาก็คงไม่เอา
อืม
นะฮะยังไงก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นเราก็คงไม่ไม่ไม่หวั่นไหวในตรงนี้ครับ
ครับ อืมครับคือถ้าเขาไม่เอาเนี่ยคือแน่นอนล่ะคุณชินวัตรบอกว่าบางกลุ่มก็ไม่เอาแต่กลุ่มที่เอากับเสอ้ายแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงจะมาชุมนุม
ครับ
ประเมินไหมฮะว่ามันจะยังไงคือจุดจบของเสอ้ายแล้วก็เสื้อแดงมันจะไปลงเอยยังไง
คือต้องต้องบอกก่อนว่าพี่น้องที่จะมาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะพี่น้องที่จะมาเนี่ยมาจากพรรคการเมือง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมทำไมคุณชินวัตรมองอย่างนั้นฮะ
พรรคการเมือง เพราะว่า ถ้าเราดูเสอ้ายเนี่ย
อืม
เสอ้ายท่านก็อยู่ในสนามม้า
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้มีความโดดเด่นทางการชุมนุมมาก่อน
อืม ครับ
นะครับในประวัติท่านก็ใช่เป็นเป็นเป็นผู้ก่อการกบฏ
อืมอืม
เคยร่วมก่อการกบฏแต่ก็ไม่ไม่สำเร็จ
ครับ
นะครับตอนหลังก็มาอยู่สนามม้าท่านก็คล้ายๆว่าอยู่โลกแคบของท่าน
อืม
นะฮะโลกแคบของท่านแล้วก็ไม่ได้มีความโดดเด่นทางการชุมนุมที่จะมีชื่อเสียงให้ให้มวลชน
ครับ อืม
มีมวลชน
คือมวลชนไม่รู้จักถูกไหมฮะอ่า
ครับไม่รู้จัก แล้วก็เป้าหมาย
ครับ
ของเสอ้ายเนี่ยเป้าหมายก็อย่างที่บอกแล้วว่าเป้าหมายล้มล้างรัฐบาลแช่แข็งประเทศไทย
อืม
นะครับเป้าหมายนั้นก็พี่น้องก็ไม่เอาอยู่แล้ว
อืม
คราวนี้ที่บอกว่าเป็นนักเป็นพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ
อืมครับ
พรรคการเมืองเนี่ย เอ่อเพราะว่าพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็มีสมาชิกของเขาเหมือนกัน
อืม อ่า
นะฮะจะชั่วดีที่ห่างเขาก็รักกัน
อืม
นะฮะทิ้งกันไม่ได้
เออ
ดูจากการเลือกตั้งแต่ละครั้ง
ครับ
นะครับไม่ว่าจะบริหารประเทศชาติเป็นอย่างไรจะทำอะไร เขาก็รักกันเขาเรียกว่ารักกันจนผิดก็รักถูกก็รัก
อืม อืม
คนพวกนี้ เขาจะ แตกต่างกับเสอ้าย
ครับ
คิดแตกต่างกับเสอ้าย ที่ว่าแตกต่างก็คือเขาคิดว่า วันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
ครับ
มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ก็เป็นน้องสาวของท่านนายกทักษิณ
ครับ
นะฮะซึ่ง วันนี้เราต้องยอมรับว่าประชาชนที่สนับสนุนพรรคการเมืองเนี่ย แบ่งขั้วกันอย่างชัดเจน
เออ ใช่ฮะ
นะครับแม้นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรี นายกปูเนี่ยนะครับ
อ่า
จะทำดีขนาดไหนอย่างไรเขาก็ไม่ชอบ
ครับ อืม คือคนไม่ชอบ คือเกลียดก็คือเกลียดอ่า
นะคือเกลียดเอาอคติเอาความอิจฉาริษยาอาฆาตมาเป็นตัวตั้ง
อืม ครับ อืม
ส่วนอีกซีกหนึ่ง ซีกของพรรคประชาธิปัตย์ แม้ว่าจะทำไม่ดีสมมุตินะครับเราไม่ได้ว่าเขา
อืม
สมมุติว่าแม้จะไม่ดีเขาก็จะต้องเอา
ครับ
เพราะฉะนั้นที่เขามาเนี่ยเขามาเพื่อเพราะพรรคประชา
อืม อืม
พรรคการเมือง
อ่า
มาเพราะพรรคการเมือง
ครับแต่อย่างนี้บางคนอาจจะบอกคุณชินวัตร
ครับ
เพราะเสอ้ายบอกถึงผมล้มสำเร็จนักการเมืองก็ไม่มีสิทธิ์ได้ประโยชน์ เชื่อเหรอฮะ ถ้าอย่างนั้น
อ๋อครับคือคือคือไม่
อืมเพราะนักการเมืองไม่ได้ประโยชน์ แล้ว แล้วเขาจะมาช่วยเพื่ออะไร
ตรงตรงนี้ตรงนี้ต้องคิดอย่างนี้เราต้องคิดย้อนไปว่า
อืม ครับ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอ่ะเอ่ยชื่อกันไปเลย นะครับเพราะว่ายังไงก็ก็
<chuckles> อ่า
ก็ต้องต้อง
มันก็เหลืออยู่พรรคเดียวอ่ะอ่ะ
ครับ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ถ้าเขาวิธีการของเขาขับไล่รัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้ง
ครับ อืม
ไม่ได้
ครับ
เขาก็คิดว่าจะเป็นอะไรก็ช่างประเทศไทยนี้
อืม
ดูจากเมื่อเริ่มต้นรัฐบาลท่านพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ครับ
กลุ่ม กลุ่มพันธมิตร
อืม
เรียกกลุ่มพันธมิตรก็แล้วกัน
ครับ
นะครับที่ออกมาไล่กันเย้ยวเย้ยวให้ออกไปออกไปออกไปสุดท้ายไม่สำเร็จ
อืม อืม
ด้วยการไล่
ครับ
นะครับ ก็เอาทหารมายึดอำนาจ
อืม
ต้องยอมรับว่าทหารยึดอำนาจนั้นพรรคประชาธิปัตย์ก็มีส่วนในการ
อืม
ร่วมมือ
อืม
นะครับจะสังเกตได้จากว่า หลังจากการยึดอำนาจในวันเดียวประชาชนก็ออกไปต่อต้านแล้ว
ครับ อืม
นะครับมีกลุ่มวันเสาร์กลุ่มนกพิราบขาวอะไรต่างๆต่อมาก็เป็นนปกนปชไปต่อต้าน
อืมอ่า อ่า ครับ อ่า อืม
แต่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกลับต่อต้านพวกที่ไปต่อต้านเผด็จการ
อืม อืม คือเราจะบอกต่อต้านคนเสื้อแดง
อ่า ครับ
ที่ออกมาชุมนุมไล่ตอนนั้นเออ
อ่าฮะฮะครับ โดย เราต้องต้อง อ่า เมื่อตอนนปชชุมนุมกันสนามหลวง
ครับ
นะครับ ขณะนั้นเนี่ยมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชื่ออภิรักษ์โกษโยธิน
อืม ครับ
ก็พยายามกีดกันทุกอย่างต่อต้านคนเสื้อแดงต่อต้านนปกที่จะไปต่อต้าน
อืม
เผด็จการ
อืม
ทุกอย่างเอารั้วเหล็กมาล้อมสนามหลวงบ้างไม่ให้ห้องน้ำห้องสุขาบ้างไปลื้อเวทีที่สนามหลวงบ้าง
อืม อืม ครับ
นี่คือพฤติกรรมที่เราจำกันได้ว่า
อืม
ถ้าอย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็อยู่รวม
ครับ อืม
กับเผด็จการ
คือกำลังจะบอกถ้ามันเกิดอะไรขึ้นประชาธิปัตย์ยังไงก็ได้ประโยชน์
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นแม้ว่าถ้าเสอ้ายบอกจะไม่เอานักการเมืองนักการเมืองไม่มีสิทธิ์ขาดเลยถ้าสมมุติเขาจะต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ไม่เชื่อ
ครับ ครับ ก็ไม่เชื่อครับพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องได้ได้หนึ่งได้หมดศัตรูทางการเมือง
อืม อืม อืม
นะครับแม้ว่าจะแช่แข็งห้าปีเขาก็ยอมได้
ครับ
นะครับเขาก็ยอมได้ว่าโอกาสของเขาต่อไปเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะต้องเป็นโอกาสของเขาเพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
อืม อ๋อ คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและล้มรัฐบาล
นะครับ ครับ ครับ
ยังไงวันหนึ่งเขาก็ต้องกลับมาได้ประโยชน์
อ่า ครับ
ที่คุณชินวัตรกำลังสื่อ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นรัฐบาลที่มาโดยการเลือกตั้ง
อ่า
นะครับเพราะว่าแช่แข็งประเทศไทยนี่ก็คือไม่มีการเลือกตั้งไม่มีนักการเมืองไม่มีสภาที่มาจากการเลือกตั้งแล้ว
ครับ อืมอืม อืม อ่าใช่ฮะ เออ
นะฮะแต่สุดท้ายแล้วคนของพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังได้ประโยชน์อยู่เพราะว่าไม่ใช่เสอ้ายคนเดียวจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีควบคุมทั้งประเทศ
อืม อืมอืม
นะครับมันก็ต้องมีคณะรัฐมนตรีมีนายกมีอะไรต่างๆ
อืม อืมอืม
ตลอดจนก็ต้องมีสภาที่เขาแต่งตั้งกันเอง
อ่า มันก็ต้องมีคนของอีกฝ่ายเข้ามาอยู่แล้วก็คือประชาธิปัตย์
ครับ ครับ คนของประชาธิปัตย์ก็เข้ามามีอำนาจ
อืมเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบจากสสกันสมัย
นะครับ ครับ จากการเลือกตั้ง
อ่า จากการเลือกตั้ง
ก็เป็นการแต่งตั้งกันเอง
เอ่อถ้าอย่างนั้นมองว่าการชุมนุมที่มันจะเกิดขึ้น
นะครับ ครับ
เสื้อแดงยืนยันใช่ไหมฮะ ทั้งทางภาคเหนือแกนนำเชียงใหม่อะไรต่างๆ หรือแม้แต่ในส่วนภาคต่างๆ
ครับ
อยู่ในที่ตั้งไหมฮะ
เอ่อผมไม่กล้าบอกว่าอยู่ในที่ตั้งหรือไม่
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าแนวนโยบายของของแกนนำนะฮะแกนนำส่วนกลางตั้งแต่อาจารย์ธิดาคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิ
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งเขาก็ประกาศกันชัดเจนว่าให้ฟังสามคน
อ่า
จะเคลื่อนไม่เคลื่อนแต่ในขณะนี้เนี่ยขอให้อยู่ในที่ตั้งก็คืออยู่บ้านใครบ้านไม่มันจังหวัดใครจังหวัดมัน
อืม ครับ เออ ครับ
ตอนนี้ผมขอพูดในส่วนตัว
อ่า
นะครับในส่วนตัวอันนี้ไม่ได้หมายถึงความขัดแย้ง
อืม
แต่ว่าส่วนตัวเอ่อก็ใช่ทั้งทั้งแกนนำส่วนกลางเนี่ยมีความเห็นอย่างนั้นเราก็เราก็ไม่ปฏิเสธ
อืม
นะครับแต่ถ้าหากมันเกิดวิกฤตการณ์
อืม
ทางทหารขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
ผมไม่ห่วงเรื่องม็อบมวลชนของเสอ้าย
เออ เพราะคิดว่าล้มไม่ได้
ครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าประชาชนคือม็อบเสอ้ายเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นประชาชน
อืม อ่า
ถ้ากระทำผิดกฎหมาย
ครับ
เราก็มีเจ้าหน้าที่รัฐบาลก็ให้รัฐบาลดูแลไป
อืม อืม อืม
นะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลดูได้
อืม
นะครับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องก็จะต้องสามารถที่ดูแล
อืม
ม็อบได้
อืม
นะฮะเพราะณเวลานี้ก็เห็นขนเจ้าหน้าที่
มีพรบมั่นคงอะไรต่างๆตำรวจออกมาแล้ว
กับมีพรบมั่นคงมีตำรวจมามี
อ่า
ทุกๆจังหวัดเห็นเอามาเยอะแล้ว
ห่วงทหารเหรอฮะที่กำลังพูดอยู่นี้
ครับ คือกลัวว่าทหารเนี่ย
อืม
จะไม่รักษาคำพูดไอ้ที่ว่าไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองก็เดี๋ยวจะฉกฉวยโอกาสว่ากลัวว่า
อืม อืม
เอ่อ เดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายทหารก็เลยเอาปืนออกมา
อืม
แล้วก็มาบังคับรัฐบาล
อืม
ผมกลัวตรงนี้มากกว่า
อ๋อเออ
นะครับ
คือเหมือนกับว่าไม่ใช่ทหารออกมาปฏิวัติแต่เพียงว่าพอม็อบมาประชาชนบีบทหารก็จะใช้อำนาจมาบีบรัฐบาลอีกต่อหนึ่งอ๋อ
ครับ ครับ บีบรัฐบาลอีกที บีบรัฐบาลอีกทีเพราะทหารมีปืน
เออ
ทหารไม่ใช่ประชาชนธรรมดา
ครับ
มีปืนมีกำลังพลมี
อืม อืมอืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว
อืมอืม
นะครับเราก็รัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
เพราะทหารมีปืนก็ยึดอำนาจ
ครับ อืม
ตรงนี้แหละ ผมคิดว่าถ้าทหารทำอย่างนั้นเนี่ยถ้าให้พี่น้องอยู่ที่ตั้ง จะเตรียมตัวทันหรือ
อืม อ๋อ
นะครับผมเคยบอกกับพี่น้องประชาชนว่าผมเห็นว่าควรจะมาอยู่รอบๆปริมณฑล
เออ อืมอืม
แต่อย่าเข้ามา
ครับ
นะครับอย่าเข้ามาอย่ามาผสมผสานกับเขาเด็ดขาด
อืม อืม
ต่อเมื่อทหารขยับตัวหรือว่าอาการผิดปกติหรือทหารทำอะไรรัฐบาล
ครับ อืม เออ
เป็นหน้าที่
ครับ
ของพี่น้องประชาชนที่จะต้องมาปกป้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม คำว่าปกป้องเนี่ยแหละฮะคุณชินวัตรหลายคนบอกอ่ะสมมติถ้ามันเกิดขึ้นจริง
นะครับ ครับ ครับ
ปกป้องยังไงฮะ
ก็คือ
คือจะทำยังไงจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าจะไปล้อมค่ายทหาร จะเอารถแบ็คโฮไปปิดค่ายทหาร
ครับ
จริงไหมฮะ ที่มีข่าวออกมา
ก็ไอ้ไอ้เราเราคือคือการยึดอำนาจเนี่ยนะฮะ
อืม
ทหารก็ใช้กรุงเทพส่วนกลางเล็กๆเท่านั้นที่เป็นฐาน
อืม อืม
ใช่ไหมเป็นฐานผมผมว่าไอ้ไอ้ต่างจังหวัดนั้นไม่ไม่น่าสำคัญ
อืม
นะครับเป็นฐานที่จะสั่งการต่างๆที่จะอ่านประกาศต่างๆที่สถานีโทรทัศน์ต่างๆ
อืม อ่าอ่าครับ
ใช่ไหมครับเขาจะใช้ตรงนี้เท่านั้น
อืม
และก็อยู่ในเฉพาะกลางเมืองกรุงเทพ
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเราเนี่ยหลายๆแสนคนมาอยู่ปริมณฑลอยู่สมุทรปราการนนทบุรี
อืม
นะครับปทุมธานีนครปฐมสมุทรสาคร
ครับ
แต่ผมคิดว่าเขามานะเพราะว่าบางกลุ่มเขาก็บอกว่าเขาเขาจะมา
อ่า อืมคือ คือหมายถึงว่าอยู่รอบๆใช่ไหมฮะเสื้อแดงที่จะมาอยู่รอบๆอ่า
ครับมา ครับมาตั้งเวทีร้องเพลงกันบ้างปราศัยกันบ้างคุยกันบ้างหรือจะมาอยู่กันที่ใดที่หนึ่ง
อืม ครับ อืม
นะครับที่ ที่สามารถที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาได้โดยเร็ว
อืม คือตีโอบเข้ากรุงเทพ
ครับ ครับ
อ่า
มาตีอบเข้ากรุงเทพก็คือมาปกป้องรัฐบาล
อืมนี่
ต่อต้านการทำรัฐประหาร
ปกป้องยังไงฮะ คุณชินวัตร สมมุติถ้ามันถึงวันนั้นจริงๆ
ก็เรา
อ่ะเกิดมันเกิดจุดพลิกผันขึ้นมาจริง
ครับ
คือจริงหลายคนคงไม่อยากให้เกิด
ครับ
ถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงปุ๊บ ทำไงฮะเคลื่อน
ก็คือคือพี่น้องเนี่ยหลายๆแสนคนเนี่ยนะ
ครับ
นะครับเราเคยเคยเห็นเมื่อสิบเมษายนห้าสาม
อืม
นะครับสิบเมษายนห้าสามผมเห็นใจพี่น้องเสื้อแดงนะ
ครับ
นะครับทหารเอารถถังปืนใหญ่มาเนี่ยเคลื่อนเข้ามา
อืม
ซึ่ง เราทราบว่าอีกไม่กี่เม็ดจะจอดแล้วก็จะหยุดแล้วก็ยิงถล่มเวที
อืม
พี่น้องเสื้อแดงสามารถไปล้อมรถถังแล้วก็ยึดรถถังเอาไว้เพื่อไม่ให้ยิงได้
อืม อืม
นะครับถอดรถถังทั้งคันนี้ออกขึ้นบนเวที
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนเรามาเตรียมพร้อมหลายๆแสนเนี่ยนะครับอาจจะต้องบาดเจ็บล้มตาย
อืม อืม
แต่ว่าเมื่อถึงเวลานั้นต้องพลีกันละ
คือหมายความว่าไงฮะถ้าถึงเวลานั้น
ต้องยอมละ
เจ็บก็ต้องเจ็บ
เจ็บก็ต้องเจ็บตายก็ต้องตาย
อืม
เพื่อปกป้องประชาธิปไตยปกป้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม อืม คือกำลังจะบอกปะทะ ปะทะก็ต้องปะทะ
คือคือไม่ไม่ได้หมายความปะทะปะทะคือเรามีอาวุธไปปะทะแต่ยังไงทหารเขาก็ต้องใช้ความรุนแรง
เออ อืม
นะฮะเรามีแต่มือเนี่ยเรายังไงก็ต้องต้องบาดเจ็บล้มตาย
ครับ อืม อืม
นะครับก็เหมือนกับสิบเมษาเหมือนกับ
อืม
ตอน พฤษภาห้าสาม
เออเออ
มันก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยเขาใจถึงเอาจริง
อืม อืมถ้าอย่างนั้นปรากฏการณ์ที่ตอนนี้ผมเห็นเองนะฮะแล้วที่สื่อเห็นเช่นปทุมก็ตั้งเวทีเหมือนกัน
เอาจริง ครับ
นนทบุรีก็จะตั้งเชียงใหม่ก็จะตั้งอีสานก็จะตั้ง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือยุทธศาสตร์หรือเปล่าฮะ ที่มันต้องตั้งแล้วตอนนี้
คือ คือคือต้องตั้งต้องเตรียมความพร้อม
อืม
นะฮะต้องเตรียมความพร้อม เอ่อ แต่ว่าผมเห็นว่าน่าจะมาตั้งใกล้ๆเอาใกล้ๆครับ
เอาใกล้ๆ อืม
นะฮะเพราะถ้าอยู่อุบลอุดรขอนแก่นถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันเคลื่อนตัวลำบาก
อืมอืม
เคลื่อนตัวมาก็เขาก็สกัดกั้นเพราะมันต้องใช้เส้นทางเล็กๆ
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเรามาอยู่รอบรอบกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรซะ
อืม อืม
เส อ้ายสลาย
เสียไอเลิกอ่ะก็จบ
เราก็กลับบ้านใครบ้านมันก็คือแค่นั้น
อืมแต่ถ้ามันเกิดความผิดปกติก็คือรอบๆเพราะยังไงทหารต้องมาพุ่งเป้าที่กรุงเทพอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ๋อ
ครับเราเราเราเฉพาะทหารเท่านั้น
อืม
ถ้าเรื่องของประชาชนหนึ่งเป็นสิทธิ์ที่เขาจะชุมนุมได้
อ่าอ่า
ถ้าผิดกฎหมายให้
อืมแต่ไม่ได้หมายความว่าเคลื่อนมาแล้วจะไปตีกับม็อบเสอ้าย
รัฐบาลเป็นคนจะดูแล ไม่ไม่ไม่ครับประชาชน
เราจะพุ่งเป้าไปที่ทหารอย่างเดียว
ครับ
ถ้าออกมา
ครับเพราะว่าม็อบประชาชนเนี่ยทำยังไงก็ล้มรัฐบาลไม่ได้
อ่า ครับ อืม
ก็ยังเกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะบ้านเรา
เพราะอย่างพันธมิตรอ่ะบางคนก็ยกตัวอย่างอย่างพันธมิตรก็ล้มไม่สำเร็จ
ครับ ก็ไม่สำเร็จครับ
รอจนกระทั่งพลเอกสนธิปฏิวัติ
ครับ
มันถึงไปเลยตอนนั้นเออ
นะฮะ ซึ่ง ซึ่งพล พันธมิตรนี่ก็หลายครั้ง
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับครั้งแรกก็ไม่สำเร็จ
อืม
ครั้งที่สองที่จะล้มรัฐบาลสมัครก็ยึดสนามบินยึดทำเนียบรัฐบาล
อืม ครับ
ก็ไม่สำเร็จครับ
อืม
สุดท้ายก็ต้องไปพึ่งศาล
อืม
ใช่ไหมฮะสุดท้ายก็ก็รัฐบาลพังไปเพราะว่าไม่ใช่พวกนี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าม็อบเสอ้ายก็ให้มาเป็นแสนๆ
อืม อืม
นะครับก็ไม่สามารถที่จะล้มรัฐบาลได้
อืม
เพราะต้องชุมนุมภายใต้กฎหมาย
ครับ
แต่ว่าม็อบทหาร